สวัสดีครับ เรามาดูคัมภีร์เรียงเบอร์กันครับ ฉบับพิเศษฉบับพิเศษ นี่นะ เริ่มดูตรงนี้นะครับ มาที่สิบหน่วยนะ เน้นไปที่สิบหน่วย นี่ ออกหกหกห้านะ อันนี้ออก เก้าหกสอง อันนี้ออกศูนย์สี่สี่ งวดที่แล้วเข้าไปที่สอง นะอ่าสำหรับงวดนี้ นี่ครับ หนึ่งสามหกเจ็ด ต้องมีมาให้เห็น หนึ่งตัว นะ หน้าผลพุนทวีนี่ก็งวดที่แล้วเข้าไปที่สอง นะ นะ สามห้าหก แปด อ่า เจ๊เตียวเจ๊เตียวเตียวจ๋า เตียวจ๋าพารวย ดูข้างหลังดูข้างหลังหน่อย แบบพิเศษแบบพิเศษ คัมภีร์เศรษฐี กุมารให้โชค รุ่งเพชร กุมารรุ่งเพชร ฤาษีให้ลาภ งวดที่แล้วเข้านะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วฤาษี ให้ลาภ ฤาษีให้ลาภงวดที่แล้วนี่เข้าไปเลย สองหนึ่งตรงตรง แล้วกันนี่ นี่ก็เข้าข้างบนข้างล่างเลย อ่ะ ฤาษีให้ลาภ เพชรชลูการ เพชรชลูการ นี่ก็เข้า เกือบทุกงวดนะนี่ ผู้หวยพันปีเนี่ย เข้าเกือบทุกงวด งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ งวดที่แล้วเข้าตรงๆสามแปด สามแปดแปดสาม อ่า สำหรับงวดนี้ หนึ่งหก ชี้ไปที่หก นะ มังกรเมราย หลวงปู่บุญเหมือนกัน เลขท้ายสองตัว วัดจันทนากร แล้วก็เลขห้าดาว งวดที่แล้วกลับมาเดิม งวดที่แล้วกลับมาเดิม สามห้าแปด เน้นตรงนี้ดีกว่า เน้นตรงนี้ หนึ่งสามหกเจ็ด อ่ะ อืม งวดที่แล้วจับให้ดิ งวดที่แล้ว นี่ ที่เน้นก็มีอันนี้กับอันนี้ ขีดเส้นใต้ให้งวดที่แล้ว ถ้าใครซื้อก็ น่าจะโชคดี ถ้าใครตามก็น่าจะถูก มีหลักร้อยอยู่นี่ งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วได้ โอเคนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ